ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 8 นาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนายจีระศักดิ์ อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการสถิติและวางแผน พนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพบปะนักเรียนหน้าเสาธงในประเด็นการสร้างความรักและความสามัคคี รู้หน้าที่ของตนเอง มีความเข้าใจในหน้าที่ของตนเอง และเชื่อมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์สำรวจความคิดเห็น ความพึงพอใจกิจกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พบนักเรียน และสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการปรับปรุงพัฒนาฐานองค์พระพุทธสุรินทร์มงคล วนอุทยานพนมสวาย พ.ศ. 2566 ณ โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในครั้งนี้ และในเวลา 9:30 น.นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว จังหวัดสุรินทร์ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ ห้องประชุมดอนแรดวิทยา ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนายจีรศักดิ์อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการสถิติและวางแผน ข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมโครงการสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม เพื่อนำหน่วยบริการเคลื่อนที่ของส่วนราชการต่างๆ ไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ และรับทราบปัญหาความเดือดร้อน เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน และสถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์สำรวจความคิดเห็นผู้มาร่วมงานโครงการดังกล่าว และสำรวจความคิดเห็นของประชาชน เกี่ยวกับการปรับปรุงพัฒนาฐานองค์พระพุทธสุรินทร์มงคล วนอุทยานพนมสวาย พ.ศ. 2566 พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มาร่วมงานรับทราบเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันโลกออนไลน์และภัยไซเบอร์ รวมทั้งวิธีการปฏิบัติหากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ณ โรงเรียนดอนแรดวิทยาตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดโครงการ